มาครับ เอาชวนพี่น้องเด้อครับ กินข้าวกินน้ำด้วยกันครับมื้อนี้ สวัสดีครับผม มื้อนี้มาพบพ้อครับ ชาลีกินเที่ยงครับ พามาก้อยปลาให้กินครับ นี่มาแต่ทางใดเนี่ยครับ สอบถามเนี่ยครับ เชฟ <laughs> นี่เชฟ
จากกรุงเทพครับ
มาแต่กรุงเทพฯครับ ครับ นี่ครับ คือบ่ครับผม ลาบปลารวมครับ หลายชนิดครับ ไปเรื่อยๆยาวๆครับ ครับเชฟเพิ่น ยกโป้แหน่ติเชฟ <laughs> เชฟพ่อลูกอ่อนครับ รอติดตามยาวๆครับผม ไปแต่เบิ่งต้องเฮ็ดแล้วครับ ครับ ไปถ่ากินในกันนะครับ ผ่านไปแล้ว ดูครับ ครับ เบิ่งปิ้งปลาอีกครับ หน้าตาปิ้งปลาครับ เชฟเพิ่นไทยกรุงเทพฯเพิ่น ตามยาวๆครับ ปิ้งปลาแบบบ้านๆครับ ปลานิล
แล้วยายหันมาบ่
ปลาตะเพียนครับ
พริก พริก พริก
มาครับ มากินด้วยกันครับ พ่อแม่พี่น้อง
ครับ จะประคับประคอง
เกือบไหม้ครับผม ไหม้หมด ไม่ไหม้นะ
แนะนำทำสอง
<laughs> ไม่ไหม้นะโอ้ ครับ มาเบิ่งเชฟผักต่อครับ
เอากันเที่ยง
ก้อยดิบครับ รอติดตามมึง
ตก เอาต้มนี่ไปยัง แผลต้มนี่ไปยัง
เบิ่งขั้นตอนเพิ่นแล่ปลาครับ เชฟเพิ่น โอ้ สุดยอด สุดยอดครับ เคยเป็นผู้ซอยเชฟแม่นบ่ครับ นี่ครับ เคยเป็นบ่ครับ
เคยอยู่ครับ
อ๋อ <laughs> นี่ครับ ผู้ซอยเชฟเพิ่น โอ้ สั่งตรงมาไกลเด้ครับนี่ สิได้กินฝีมือเพิ่นนี่ อยู่ไกลเติบเด้ครับ ศรีเกษครับ อิหยังครับ
กรุงเทพฯ แม่ฮ่องสอน
อ๋อ กรุงเทพฯ แม่ฮ่องสอน <laughs> มาไกลครับเชฟเพิ่น ผู้ซอยเชฟเพิ่น เป็นไงครับ ไปอยู่กรุงเทพฯ ม่วนบ่ครับ สัมภาษณ์เชฟเพิ่นแหน่ โอ้ ผู้ซอยเชฟแหน่ครับ เป็นไงครับ <laughs> ม่วนบ่ครับ อยู่กรุงเทพฯ
นี่ครับ
<laughs> มาพักร้อนครับลาพักร้อนครับที่นี่
พักร้อนครับ
อ๋อ
ลาเมียได้นี่แหละ
สูตรตัวมีเมียอย่างใดเลย <laughs> เสียบจังไดมีเมียโอ้ยบ่ผ่านบ่ผ่าน <laughs> โสดนั่นเนาะครับ
ส่วน
โสดครับผม
ครึ่งมือก็ได้อะ
ทักมาได้เลยครับ เดี๋ยวติดต่อให้ครับ <laughs> เดี๋ยวติดต่อให้ตาเด็กแม่บเลย ตายตาย มีดมีดมามีดมา อันหลังอีกอยู่ด้วยครับหมู่ว่าญาติหยังครับอยู่ข้างหลังครับผม เลยครับรอติดตามมึงครับ ครับเปลี่ยนมือครับ เสียบเพิ่นบ่ของเพิ่นใดครับ จื้อเสียบชาลีกินเที่ยงจัดให้ครับผม พาไปขันหมูแดงครับ ต่อไป ผมพาไปขันหมูแดงครับ มาครับ พาไปใส่หมดแดง ไป
ขับมอเตอร์ไซค์ไปซื้อต้นหอมผักชี
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงวางไว้นั่นน่ะ เออได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวให้ดอก เออเดี๋ยวให้ดอก ไปครับ พาไปหาหมดแดงอยู่ป่าครับ มีบ่ครับผม มดแดงมดแดงครับ ไปครับถ้าเบิ้งหอดทางมันแล้วเดี๋ยวถ่ายเบิ้งไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูครับ เอา ถ่ายนะ เบิ้งครับนี่ เบิ้งเบิ้ง อย่าหลอกเลียนแบบด้วยครับ เด็กๆเล็กน้อย การแสดงจริงครับ ไม่ใช่ยิ่งใหญ่ ครับ เบิ่งครับเบิ้งครับ ขันมดแดงครับ เป็นว่ามันขาวเนื้อปลาขาวครับ นี่เข้าอีกครั้งครับ ไม่ถึงไม่ถึง
เออของแท้ของแท้
อย่าหลอกเลียนแบบครับ บุใส่สแตนอิน เก็บจริง อย่าไปเหยียบหางทันที ครับยังมัน แข็งครับ หาอีกแล้วครับ มีไหม เอาให้มันแข็งๆครับ ขาวๆหน่อยนะครับใกล้แขนใกล้จะขาวแล้วครับ ใกล้จะขาวแล้วครับใกล้จะได้แล้ว ขาวเลยครับ ขาวเลยครับแข็งแล้ว ไปครับถ้ารอติดตามมึงตอนปรุงนะครับ
ครับ
มาดูวิธีปรุงครับ มึงครับ น้ำแรกใส่ข้าวคั่วก่อนช้อนหนึ่งครับผม ลงไป สองช้อนครับลงไป น้ำปลาร้าครับ ขาดบ่ได้ครับบ่ต้องบอกยี่ห้อนะครับบ่ได้โปรโมทให้เขา เขาบ่ได้จ้างมาครับ <laughs> ไป มันครึ่งช้อนโต๊ะ ใช่ละ แนวขาดบ่ได้คือ อายิโนโมโตะ ตัวนี้พ่อโฆษณาครับ แต่ใส่ตีนเตะปากคนบ่แซ่บนะครับนี่ <laughs> มีอย่างเดียวคือไปใส่ตีนเตะปากคนบ่แซ่บครับ ใส่ลงไปหลายๆครับ น้ำปลาครับ เดี๋ยวถ้ารอดูตอนใส่หอมใส่หยังครับ มาครับมาเบิ่งขั้นตอนใส่หอมครับ มี หอมบัว ผักชีหอม ทำนี่ครับอร่อยอร่อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ
สวัสดีครับ พี่มันเดย์นะครับ
เสร็จสิ้นแล้วครับ
อ๋อพี่มันเดย์ผมช่างที่ไปติดแอร์ให้อาจารย์
แต่รอซิมพร้อมกันครับผม เป็นแบบใดครับ
มึงเคยกับขวาเกี่ยวมึงกินดิบมึงกิน
โอ้กินได้หมดแล้วจังหวะเนี้ย
<laughs> มันเสียบทีแล้วเนาะ <laughs> เบิ่งครับ นี่ต้มปลาผมครับ มาถ้ารอติดตามกินพร้อมกันครับผม แซ่บๆครับอีสานบ้านเฮาครับ ต้องคิดหยังหลาย นะครับรอติดตามกันครับ
มาเด้อไม่ใช่หนูอะ
มาเด้อแม่ยายหนูเอ้ย
เออ เอาส่วนพี่น้องนี่อ่ะ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกิน
ก้อยปลา
อืม
กล้วยปลา
แซ่บบ่ครับ
แซ่บแซ่บ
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 ต้นตำรับ
ก็ต้มมาที่หลัง
เยี่ยมมากว่ะ แซ่บมากเลยเนี่ย
ใช้ของเขาเอามาเหมือนกันดิ
<laughs> ไปครับมาเด้อครับกินข้าวในกันครับผม
เนี่ยปิ้งกูบ่มา
นี่
ไปครับถ้ารอติดตามมึงกินกันไปเรื่อยๆครับ
อีหยังน่ะหมอหยังนี่
เย็น
มาครับเอาส่วนพี่น้องเด้อครับกินข้าวกินน้ำในกันครับเหมือน พบกับครอบครัวอินดี้ครับ <laughs>
สอนคือบ่มาอีกไงบ่ใหญ่เลย
เอาช้อนเอาถ้วยมาเอาทุกจานมาอีก
มาเด้อครับ ไปเถอะเบิ่งครับ ไปเรื่อยกินในกันไปเรื่อยครับ
มันเอียงก็นี่แหละมันจะไปนอน
มาเด้อครับแซ่บๆในกันครับ ไปขอฝากไปเชียงชำนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจครับ กับชาลีกินเที่ยงครับ ไปครับ สวัสดีครับ